สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 นะคะ สวัสดี FC ปันสุขชาแนลค่ะพี่ๆค่ะ มาอีกแล้วค่ะ วันนี้วันศุกร์เอาความสุขมามอบให้ค่ะ วันนี้วันหยุดจะได้หยุดแล้วเนาะ เป็นพรุ่งนี้สำหรับใครที่มีวันหยุดพรุ่งนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ วันนี้เอาผ้าไหมมาฝากอีกแล้ว <laughs> สวยๆนะคะพี่ๆค่ะมาเหมือนเดิม ว่างๆก็มาหา หลังเลิกงาน อยากเข้าช่อง <laughs> คิดถึงค่ะ มารับชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ค่ะฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์น้องด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ติชมงานได้ทุกผืนนะคะพี่ๆค่ะ ปันสุขน้อมรับและก็พร้อมที่จะแก้ไขไปในทุกผืน บางผืนอาจจะมี ยังไม่ถูกใจหรืออะไรสามารถคุยกันได้นะคะ ที่ไลน์เบอร์เดิมของเอ็มค่ะ 0972892539 ค่ะ เสาร์อาทิตย์สามารถรับสายได้แบบสะดวกนะคะพี่ๆค่ะ จันทร์ถึงศุกร์บางทีอาจจะติดภารกิจ แต่เอ็มก็จะโทรหานะคะ สำหรับพี่ๆที่บางคนที่ยังแอดไลน์ไม่ได้เอ็มพยายามอยู่นะคะพี่ค่ะมันมีปัญหานิดนึงเนาะช่วงนี้แต่ได้งานสวยมาฝากอีกแล้วค่ะ มาแบบเครือพิเศษค่ะพี่ๆค่ะ สาวกโทนม่วงต้องเข้าแล้วค่ะ พี่ๆเห็นไหมคะ โทนม่วงผืนที่1ตัวนี้ม่วงแล้วก็ริมเป็นชมพูนะคะ ผืนนี้ ถูกใจแม่ค้าค่ะ แม่ค้าชอบโทนนี้มากๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเอ็มให้ดูใกล้ๆนะคะ มัดได้สวยแล้วก็สีเสมอมากๆค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเชิงบนเชิงล่างนะคะ เนื้องานเป็นประมาณนี้เครือพิเศษสวยงามค่ะ โฮปรอนะคะ โอ้เดี๋ยวให้ดูตรงเจือยเนาะ เจือยเป็นสีแดงนะคะพี่ขา แต่ตัวงานน่ะจะเป็นโทนม่วง มันเป็นงานเหลือบม่วงค่ะ ผืนที่1นะคะ เปิดให้ราคาเบาๆค่ะ ผ้าไหมบ้านนะคะ เส้นพุ่งไหมบ้าน เส้นยืนยังคงเป็นไหมจุนนะคะ แต่ว่าไม่บางไม่หนาไม่บาง แต่เอ็มเรียนว่าบางคนเนาะความหนาความบางของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน บางคน เท่านี้ก็โอเคแล้ว แต่บางคนก็ต้องการแบบหนาแบบหนาเตอะหรือหนาแบบหนาเลย อย่างนี้เรียนว่าพี่ๆแจ้งเอ็มเลยจะได้อธิบายงานถูกสำหรับผืนแรกกว้าง1เมตรยาว2เมตรนะคะ เอ็มเปิดให้ที่ 1,750 บาทค่ะ 1,750 บาทค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้ตั้งกล้องไกลนิดนึงให้ได้เห็นทั้งเชิงบนและเชิงล่างของงานเนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถรับผืนที่1ไปได้นะคะสำหรับวันที่ 20 พฤษภานี้ ผืนที่1ชมพูม่วงค่ะ จะออกโทนม่วงไปด้วยซ้ำแต่ว่าเวลาโดนแสงโดนไฟเขาก็เล่นไฟ ยังเป็นคงโทนม่วงนะคะ สีของแม่ค้าเองนั่นเอง <laughs> แม่ค้าชอบสีม่วง เหลือบสวยค่ะพี่ๆยิ่งแบบโดนไฟโดนแสงเขายิ่งไปเล่นไฟเล่นแสง รับรองว่าใส่เนี่ยโดดเด่นแน่นอนสำหรับผืนที่1นะคะ มีมา2ผืนนะคะสำหรับเครือพิเศษสีม่วงประมาณนี้ แต่ตัวนี้ก็จะอ่อนกว่าตัวต่อมานะคะ เดี๋ยวเอ็มให้ดูไปทีละผืนเนาะ วันนี้ไปสบายๆฝนตกกันไหมเอ่ย บุรีรัมย์ฝนตกมาก ยังไม่ได้กลับสุรินทร์นะคะพี่ขาก็บุรีรัมย์ค่ะ ยังอยู่ที่ทำงานอยู่ที่บ้านพัก เห็นไหมคะ ผีเสื้อราตรีค่ะ ลายผีเสื้อค่ะพี่ขา เชิงบนเชิงล่างเป็นดอกชบา แล้วก็มีผีเสื้อตรงกลาง ผีเสื้อดมดอมดอกไม้ ถ้าพี่ๆชอบสามารถ คอมเมนต์แล้วก็แคปภาพสอบถามเอ็มได้ เดี๋ยวเอ็มติดเบอร์โทรไว้ข้างบนนี้นะคะ 0972892539 เครือพิเศษ 1,750 บาทสำหรับพี่ๆที่ยังคงชอบงานผืนโทนม่วงนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะเนื้องาน เดี๋ยวเอ็มจะ พี่ๆสามารถชมภาพนิ่งได้นะคะ ผีเสื้อสวยมากค่ะผืนนี้ เจเขาเป็นสีแดงนะคะพี่ๆค่ะ ไม่หนามาก แต่ก็ไม่บางนะคะ ถือว่ายังใช้ได้อยู่ สำหรับใครที่ชอบประมาณนี้ก็ได้ น้ำหนักก็ค่อนข้างโอเคค่ะ ราคาก็โอเคด้วยค่ะ สาวกสีม่วงมาค่ะ 1,750 บาท ผืนที่2ค่ะพี่ๆค่ะ มารับชมให้หน่อยค่ะ ช่องเล็กๆ ปันสุขผ้าไหมปันสุขชาแนลนะคะพี่ค่ะ ยังคง หาไหมสวยๆมาให้ดูเหมือนเดิมสามารถพูดคุยกันได้นะคะพี่ค่ะ ทักไลน์ก็ได้นะคะ ยัง อยากพูดคุยกันเหมือนเดิมเนาะอยู่เป็นพี่เป็นน้องกัน แม่ค้าตัวอ้วนๆอย่าลืมอุดหนุนนะคะ แคปภาพได้ค่ะ ผืนที่2ค่ะ โอเอ็มมีงานมีตำหนิด้วยนะคะ งานมีตำหนิพื้นนี้สีไม่เสมอเนาะ พี่ๆดูงาน <coughs> โอ้ยเสียงก็ไปแล้วค่ะ สอนเยอะเกิน งานมีตำหนิค่ะพี่ๆค่ะ ผืนนี้สีไม่เสมอพี่ๆเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เป็นหมี่ไร่ทอแบบน้ำไหลนะคะ ผสมกันแบบนี้ มีตรงนี้เป็นมีตำหนิ เอ็มลืมดูรอบก่อนขอโทษพี่ๆด้วย ว่างานมันสีไม่เสมอความผิดแม่ค้าเอง เอามาโปรให้ค่ะ 1,300 ขนาดมาตรฐานนะคะ พี่ขาผืนนี้จะเป็น เครือสโลงทอมัดหมี่นะคะทอแบบหมี่ไล่ประมาณนี้ถ้าพี่ๆสนใจรับผืนมีตำหนิ ได้แต่สีเขาไม่เสมออยู่ฝั่งเดียวนี้นะคะอยู่ประมาณนี้ ศอกหนึ่งของเอ็มเนี่ย เอ็มให้ที่ 1,300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ 1,300 บาทนะคะ เนื้องานหนานะคะเป็นผ้าไหมเส้นใหญ่เนาะผืนนี้ถ้าพี่ๆรับได้ สามารถ ทักแชทเอ็มได้เลยนะคะเอาสำหรับคนที่รับงานได้นะคะพี่ขาเอ็มแจ้งว่าสีมันไม่เสมอเนาะเราจะไปใส่หลบหรือว่าจะไปตัดได้นะคะ ไม่บางค่ะไหมบ้านตัวนี้เนื้อหนาดี สามารถไปตัดหลบเห็นไหมคะเราเอาตรงนี้ไปเล่นลายเล่นอะไรก็ได้ หมี่ลายปกติหมี่ลายเนี่ยทำยากตามที่เอ็มถามพี่สาวแล้วเอ็มก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะพี่ขา อุ้ยเนาะแม่ค้าจับผิด ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้นะคะผืนที่3ค่ะ 1,300 บาทงานมีตำหนิหมี่ลายสีเขียวนะคะพี่ๆขา เดี๋ยวเอ็มไปเรื่อยๆเนาะวันนี้มีลายสกลนครมาฝากเดี๋ยวเปิด ผืนที่4เลยแล้วกันผืนนี้ลายสกลนครค่ะ พี่ๆสั่งทอยังไม่ได้นะคะสีม่วงเอ็มไม่ได้ลืมแต่ว่ามันคนทำให้เขายังไม่ว่างเลย ก็มีมาสีเขียวผืนหนึ่งแต่พี่ๆอยากได้สีม่วงเดี๋ยวเอ็มไปจัดให้ โอ้ขออภัยค่ะ มีเชิงล่างเป็นลายโคมนะคะตัวนี้เป็นลายสกลนครค่ะพี่ๆค่ะ สาวสกลนครมารับได้ค่ะโทนเขียวสกลนครนะคะเจือยแดงโทนเขียวสกลนครเนื้องานเป็นไหม เส้นใหญ่ค่ะทอใส่เครืออันปมนะคะพี่ๆค่ะ มัดด้วยสีเหลืองมองเห็นกันไหมเอ่ยลายสกลนครโทนเขียวนะคะ อย่าเอ็มทาบตัวให้ดู1,650 บาทค่ะผืนนี้ไหมเส้นใหญ่ราคาเดิม 1,650 บาทนะคะพี่ๆขา 1,650 บาทเท่านั้นเอง สำหรับผืนที่4ทักมาได้ค่ะลายสกลนครแคปภาพได้ค่ะ ผืนที่5ค่ะมาอีกแล้วค่ะพี่ๆขา5ตะกอค่ะ รอบก่อนมาพี่ๆรับไปบอกงานสวยมากขอบพระคุณมากๆค่ะ ผืนนี้เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะพี่ๆขาไหมบ้านพุ่งยืนเลยผืนนี้ ลายเกล็ดเต่านะคะมีเชิงบนเชิงล่างนะคะโทนงานเป็นสีม่วงค่ะ ดูใกล้ๆค่ะสวยมากค่ะละ สีตะกอราชวัตรนะคะ 2,500 บาทค่ะพี่ๆขากว้าง1เมตรยาว2เมตรรับไปดูได้ค่ะรับประกันสวยงาม แบบนี้นะคะ นางแบบอาจจะไม่สวยแต่ผ้าไหมนางแบบสวยนะคะ <laughs> เจือยสวยมากเลย พี่ๆดูงานใกล้ๆค่ะ เผื่อจะหลงเสน่ห์ผืนนี้บ้าง มาทุกรอบก็ไปไวทุกรอบนะคะพี่ๆค่ะถ้าเป็นลายเกล็ดเต่า สวยค่ะ สีม่วงค่ะพี่ๆขาหาเจ้าของอยู่ ลายเกล็ดเต่าสีม่วงนะคะ เจือยสีแดงข้างหน้าประมาณนี้นะคะพี่ๆขา 2,500 บาทนะคะสีตะกอราชวัตรแต่เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะมีมาผืนเดียวค่ะสำหรับไหมพุ่งยืนนะคะ รอบก่อนก็มาพุ่งยืน รอบนี้เอ็มให้เบาๆไปเลย 2,500 บาทค่ะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถ ทักแชทได้นะคะสำหรับผืนที่5ลายเกล็ดเต่าสีตะกอราชวัตรค่ะ สวยเล่นไฟแบบได้แบบโอ้โห เขาเล่นแสงเล่นไฟได้ดีนะผืนนี้ถ้าใครเป็นสาวกม่วงนะละลายไปพร้อมกับเอ็มแล้วค่ะเอ็มก็ชอบ ต่อมาก็ตัวนี้เหลือนะคะพี่ขา ตัวนี้เป็นโฮค่ะ เนื้องานดีมากเลย ผืนนี้ดูอย่างนี้ไม่สวยแต่ว่าผืนจริงเขาสวยจริงนะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่ถามหาโฮสีเทานะคะ โฮสีเทาค่ะ มาโปรราคาเดียว 1,750 บาทค่ะ 1,750 บาทไหมบ้านนะคะพี่ๆค่ะดูงานใกล้ๆงานดีมากค่ะ พี่ๆดู ใครชอบสีเทามาเอาไปรับชมเลยสีเทาค่ะพี่ๆขาฟ้าเทานะคะ 1,750 บาท 1,750 บาทนะคะพี่ๆขาสำหรับผืนที่6เนาะ สวยนะ ผืนสุดท้ายพี่ๆเอ็มหาเจ้าของไม่เจอ อุดหนุนน้องหน่อย <laughs> มันสวยนะ แต่ทำไมยังไม่มีเจ้าของก็ไม่รู้ มา 1,650 ไปเบาๆอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะพี่ๆค่ะ มันงามเด้นี่พี่ๆบ่มักบ่ ครูเอ็มกับมักเด้แบบนี้ งานสามตะกอสวยๆแม่พี่ๆมักบ่1,650 บาทค่ะ มาเอาไปเป็นเจ้าของในเปียง <laughs> งานสวยนะ ปิดท้ายผืนสุดท้ายด้วยลายน้ำไหลที่เหลือจากรอบก่อนผืนเดียว สวยแต่ว่ายังเจอไม่เจอเจ้าของเนาะไม่ใช่งานไม่สวยนะพี่ๆ1,650 บาท ปิดท้ายผืนที่ 7 ค่ะ สวยเด้อนี่ ขอบคุณที่รับชมนะคะพี่ๆค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของน้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ